สัมภาระเรียบร้อยดีนะครับ ได้รับเอกสารแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้สมาชิกของเรามากันครบพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีสัมภาระตกหล่นแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ได้เอกสารในมือไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นผมขออนุญาตเริ่มการเดินทางเลยแล้วกันนะครับ ในระหว่างที่ล้อหมุนอยู่นี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนาย Siridech RUENNUSARN ครับ เป็นมัคคุเทศก์จากบริษัทรัตนาทัวร์ทุกคนสามารถเรียกผมง่ายๆว่าไกด์พูนนะครับ ถ้าถามว่าพูนไหนก็คือพูนพูนล้นๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับคุณก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับ คุณมากับพี่ประเสริฐนะครับโชเฟอร์คนดีคนเดิมของเราครับ และไกด์อีกหลายท่านเลยนะครับ ที่รอทุกคนอยู่ที่สถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้แล้ว ไม่ทราบว่ามีใครสามารถพูดชื่อสถานที่ที่เราจะไปกันวันนี้ให้คุณได้ฟังได้บ้างครับ อ่ะ ถูกต้องครับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนั่นเอง เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศสักเล็กน้อยก่อนไปถึงสถานที่จริงนะครับ คุณขออนุญาต เอื้อนเอ่ยกลอนที่ได้เตรียมมาให้ทุกคนได้ฟังกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับอ่ะ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท มีหลังคาทรงไทยเนื้ออาจถึงสาม ยอด มีอาคารแบบยุโรปยาวตลอด เป็นตัวที่ทอดทั่วอาณาไป สมเด็จพ่อรอห้าท่านโปรดเกล้า ให้ชาวสยามเชิญชม สมสมัย เพราะสร้างแบบยุโรปผสม ไทย เหตุนี้ไงจึงเรียกฝรั่งสวม เออชดาเอย อ่ะ มีลูกคอด้วย นะครับอ่ะทุกคนคงจะได้เห็นภาพนะครับหรือเข้าใจ ลักษณะบางอย่างนะครับของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแห่งนี้นะครับ แต่เพื่อเป็นการให้ข้อมูล เพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะครับผมขออนุญาตพูดถึงประวัติความเป็นมาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเลยแล้วกันนะครับแน่นอนครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับตั้งอยู่ระหว่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานครับโดยองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับเป็นผู้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยสิบเก้า นั่นเองครับ โดยมีมิสเตอร์ยอนครูนิชนะครับเป็นสถาปนิกชาวอังกฤษจากประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นผู้ออกแบบครับ เจ้าพระยาภาณุวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือคุณท้วมบุญนาคนะครับเป็นแม่กองครับ พระยาเวียงแลนฤบาลนะครับท่านเป็นผู้กำกับดูแลและพระประดิษฐการภักดีนะครับท่านเป็นผู้ดูแลด้านการบัญชีรวมไปถึงสิ่งของทั้งปวงเลยแหละครับ เอาละครับขณะนี้นะครับเราก็มากันถึงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทกันแล้วนะครับสิ่งแรกที่ทุกท่านคงได้เห็นคงไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากความยิ่งใหญ่และสวยงามของพระที่นั่งแห่งนี้นะครับหากแต่เมื่อทุกท่านลองมองอย่างพินิจพิจารณานะครับทุกคนคงได้เห็นว่าตัวอาคารนะครับของพระที่นั่งเป็นรูปแบบการสร้างแบบสถาปัตยกรรมของยุโรปนั่นเองและถ้าถามว่าเป็นยุโรปสมัยไหนก็คือสมัยของพระพระบรมราชินีนาถวิกตอเรียนั่นเองครับและเมื่อมองสูงขึ้นไปนะครับทุกท่านจะได้เห็นว่าหลังคานะครับเป็นรูปแบบทรงปราสาทไทยสามยอดนั่นเองนะครับ และถามว่าทำไมทำไมไม่สร้างเป็นยุโรปไปเลยนะครับหรือทรงไทยไปเลยนะครับก็ต้องย้อนรอยกันสักเล็กน้อยครับว่า พระราชประสงค์เดิมนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่ห้าที่เรารู้จักกันนะครับท่านมีพระราชประสงค์ให้สร้างเป็นแบบยุโรปครับหรือเรียกว่าเป็นพระราชนิยมนั่นเองนะครับหากแต่ว่าการสร้างสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ขนาดนี้ไว้ในสถานที่สำคัญของประเทศไทยสถานที่สำคัญของราชวงศ์ไทยคงไม่ใช่การดีต่อ โบราณราชประเพณีเดิมสักเท่าไหร่นะครับจึงมีคำแนะนำนะครับให้สร้างหลังคานะครับเป็นแบบทรงปราสาทไทยแทนที่โดมแบบยุโรปนั่นเองครับนอกจากจะเป็นการให้กุศโลบายที่ดีแล้วนะครับยังเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมได้อย่างสวยงามเลยนะครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแห่งนี้นะครับจึงเป็นสถานที่แห่งพหุวัฒนธรรมที่สวยงามมากอีกที่หนึ่งเลยละครับและด้วยเหตุนี้เองครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งที่ผมได้เอื้อนเอ่ยไปอยู่ในกรอนตอนที่เราอยู่บนรถแล้วละครับนั่นคือ ฝรั่งสวมชฎานั่นเองครับ ก็เป็นการเปรียบเปรยตัวอาคารให้เหมือนตัวคนนะครับที่กำลังสวมชฎาอยู่โดยเปรียบตัวตัวเปรียบชฎานะครับเป็น หลังคานั่นเองครับถูกต้องครับ เอาล่ะเรามาพูดถึงโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับโครงสร้างของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับจะเป็นรูปตัวทีนะครับตัวทีหันหน้าเข้าหาเราแบบนี้เองนะครับอ่า โดยมี พระที่นั่งองค์กลางครับพระที่นั่งองค์ตะวันออกและพระที่นั่งองค์ตะวัน องค์ตะวันตกนะครับโดยเชื่อมต่อกันจากมุขกระสันทั้งสองด้านก็คือมุขกระสัน ด้านตะวันออกและมุขกระสันด้านตะวันตกนั่นเองนะครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลเชิงละเอียดกว่านี้นะครับ ภูนนะครับไกด์ภูนกับไกด์เนยนะครับจะมาให้ความรู้นะครับพอสังเขปเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะไปพบกับไกด์ท่านอื่นๆนั่นเองครับ สำหรับพระที่นั่งองค์กลางนะครับ ชั้นบนครับจะเป็นหอเก็บพระบรมอัฐิขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่แปดเลยแหละครับรวมไปถึงเป็นหอเก็บพระบรมอัฐิของพระอัครมเหสีในรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าด้วยครับชั้นกลางครับจะเป็นท้องพระโรงหน้าซึ่งเป็นทางผ่านไปสู่ส่วนอื่นๆนะครับของพระที่นั่งนั่นเองทางตอนเหนือนะครับจะเป็นทางผ่านไปสู่มุกหน้าซึ่งมุกหน้านี้นะครับจะมีลานสีหบัญชรให้เสด็จออกไปให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าในบางวาระโอกาสด้วยครับสำหรับชั้นล่างนะครับจะเป็นกอง รักษาการทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ครับ สำหรับในวันนี้นะครับหน้าที่ของคุณก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับหากการปฏิบัติหน้าที่ของคุณนั้นมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขณะนี้ไกด์เนยได้รอทุกท่านอยู่แล้วนะครับวันนี้ไกด์ภูลต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปพบกับไกด์เนยกันได้เลยนะครับ
ขอบคุณไกด์ภูลมากๆเลยนะคะ สวัสดีลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อนันท์นภัส รักภักดีค่ะ หรือจะเรียกว่าไกด์เนยก็ได้นะคะ เอาละค่ะ พระที่นั่งองค์ตะวันออกนะคะ ชั้นบนนะคะ เป็นห้องประดิษฐานบูชนียวัตถุของพระมหากษัตริย์ค่ะ ชั้นกลางนะคะเป็นห้องรับแขกค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ จะเรียกว่าห้องไปเวท ซึ่งปัจจุบันนะคะ ใช้รับรองพระราชอาคันตุกะระดับประมุขของประเทศ เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานพระราชทานงานเลี้ยงรับรองขึ้นค่ะ ชั้นล่างนะคะ เคยเป็นห้องสำหรับราชโอเอ่อขออภัยค่ะ ราชองครักษ์ในรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะใช้เป็นห้องพักแขกค่ะ พระที่นั่งองค์ตะวันตกนะคะ ชั้นบนนะคะ เป็นห้องประดิษฐานพระอัฐิพระมเหสี และพระอัฐิพระบรมราชวงศ์ในพระมหากษัตริย์นะคะ ส่วนชั้นกลางนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นออฟฟิศหลวงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ใช้เป็นห้องรับแขก ส่วนชั้นล่างนะคะ ใช้เป็นห้องสมุดค่ะ ท้องพระโรงกลางนะคะฉันสำหรับประกอบพระราชพิธีการพระราชกุศล หรือพระราชกรณียกิจอันอื่นค่ะ เช่นพระราชทานเลี้ยงรับรองผู้มาเยือนประเทศอย่างเป็นทางการ เสด็จออกให้คณะทูตานุทูตเฝ้าถวายพระพร หรือให้เสด็จอัครราชทูตถวายพระราชสารตาตั้ง ในภายในนะคะมีพระราชบัลลังก์ประจำภายใต้นพดลมหาเศวตฉัตรหรือพระที่นั่งภูตาถม เบื้องหลังพระราชบัลลังก์นะคะ เป็นซุ้มจระนำซึ่งมีภาพเขียนตาจักรี สัญลักษณ์พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์นี้สองข้างนะคะมีพระราชบัลลังก์มีพระทวารไปสู่ท้องพระโรงด้านหลังและมีพระทวารด้านข้างออกสู่พระที่นั่งสถานบรมอาสน์และพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุบัติค่ะพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะมีสององค์ด้วยกันค่ะคือพระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์และพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุบัติค่ะพระที่นั่งสถานบรมอาสน์นะคะเชื่อมกับท้องพระโรงทางตะวันออกสร้างยาวขนานกับมุขสันนะคะระยะแรกนะคะเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อสร้างพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารแล้วนะคะได้แปลงพระที่นั่งองค์นี้เป็นห้องพระราชทานเลี้ยงซึ่งเรียกว่าห้องโต๊ะค่ะและสองนะคะพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุบัติพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุบัตินะคะเชื่อมกับท้องพระโรงทางตะวันตกสร้างยาขนาดกับมุกสันเช่นกันค่ะที่เฉลียงหน้ามีอ่างน้ำพุซึ่งเรียกว่าอ่างแก้วในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเคยเป็นที่เสด็จออกขุนนางมีการประชุมหารือราชการแผ่นดินและบางครั้งนะคะโปรดเกล้าให้แขกเมืองเข้าเฝ้าเมื่อสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแล้วพระที่นั่งองค์นี้นะคะเป็นพระราชมณเฑียรข้างในซึ่งปัจจุบันนะคะได้ปรับปรุงห้องนี้เป็นห้องพระราชทานเลี้ยงกาแฟนั่นเองค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะอยากจะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะเดินเข้าไปชมภายในพระที่นั่งมหาจักรีปราสาทชั้นที่หนึ่งกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปนะขออนุญาตส่งต่อช่วงนี้นะคะให้กับไกด์ฟินและไกด์มิวเป็นผู้พาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะเข้าไปชมพระที่นั่งชั้นที่หนึ่งกันนะคะขออนุญาตส่งต่อให้กับไกด์ฟินไกด์มิวแล้วกันนะคะ
พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นพระที่นั่งสามชั้น และสถาปัตยกรรมเป็นแบบผสมผสานระหว่างไทยและยุโรป แต่หลังคาเป็นยอดปราสาทแบบไทย มีมุกสามมุก โดยนี่คือชั้นที่หนึ่ง ด้านนี้คือพระที่นั่งองค์ตะวันออก เป็นห้องพักแขกสำหรับเมื่อครั้งพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาประทับณพระราชมณเฑียรหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หรือเป็นห้องพักแขกสำหรับ พระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเป็นพระประยูรญาติทั้งหมดของพระมหากษัตริย์ มาลงนามถวายพระพร และเป็นห้องสำหรับพระราชองครักษ์ซึ่งมีหน้าที่ถวายพระเกียรติ ถวายความปลอดภัย และถวายตามพระราชประสงค์ของพระมหากษัตริย์ ด้านนี้คือพระที่นั่งองค์กลาง เป็นห้องสำหรับกองทหารรักษาการมหาดเล็ก รักษาส่วนพระองค์ ซึ่งเป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ มีหน้าที่ถวายความปลอดภัย และถวายพระเกียรติ แด่พระมหากษัตริย์ พระบรมราชินีนาถเป็นต้น ด้านนี้คือ องค์พระที่นั่งตะวันตก เป็นห้องเก็บของและห้องสมุด ที่รวบรวมจัดเก็บหนังสือ สิ่งพิมพ์ เอกสารความรู้ต่างๆ ไว้อย่างเป็นหมวดหมู่
ในส่วนมุขกระสันด้านตะวันออกนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องอาวุธโบราณ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์พระแสงปืนและปืนโบราณ โดยด้านตะวันออกเป็นที่จัดแสดงอาวุธโบราณค่ะ เช่น ดาบ หอก หลาว ง้าว เป็นต้นค่ะ ส่วนด้านตะวันตกนะคะ เป็นที่จัดแสดงพระแสงปืนโบราณ ซึ่งสำนักพระราชวังเก็บรักษาดูแลมา และแต่เดิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำมาจัดแสดงให้ประชาชนชม ตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาค่ะ โดยปืนที่จัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์นะคะ แบ่งเป็นหลายประเภท และด้านหลังดิฉันนี้ ดิฉันก็ได้นำรูปปืนบางส่วนที่แสดงอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์มาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ และต่อมาเราจะมาพูดประเภทของปืนกันต่อเลยนะคะ โดยภายในพิพิธภัณฑ์มีปืนมากมายเลยค่ะ เช่น ปืนยาวดาบศิลา ปืนปากแตทองเหลือง ปืนยาวแบบคาบชุด พระแสงปืนลูกซองวินเชสเตอร์ ปืนลูกโม่ชาวเบส ปืนคาร์ไบน์ ปืนสั้นลูกโม่แบบสับลวด ปืนติดหอกปลายปืน ปืนไม้เท้า ปืนลำกล้องแฝดแบบคาบศิลา พระแสงปืนลูกซองสี่ลำ กล้องแลงคาสเตอร์ พระแสงปืนคาบชุดแบบพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตงเป็นต้นค่ะ โดยปืนทั้งหมดนะคะ มอบให้ศาสตราจารย์นายแพทย์สำราญ วงศะพลา และนายสิริรัตน์ วงศะพลา เป็นผู้ศึกษาค้นคว้าประวัติความเป็นมาของปืนทุกกระบอก โดยดำเนินการประสานความร่วมมือกับกรมสรรพาวุธทหารบก เพื่อซ่อมบำรุงรักษา ทำความสะอาดปืนทั้งหมด และจัดสร้างตู้แสดงใหม่อย่างสวยงาม และภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ จัดแสดงพระแสงปืนและปืนโบราณ รวม สามร้อยห้าสิบเก้า กระบอก เปิดให้ประชาชนชมตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาเลยค่ะ และในส่วนมุกสันด้านตะวันออกนะคะ นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องอาวุธโบราณแล้วนะคะ ยังมีส่วนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ และในส่วนมุกกระสันด้านตะวันออกนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องอาวุธโบราณ และห้องโถง เช่นเดียวกับมุกกระสันด้านตะวันออกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาริดา มิฮารุนหรือว่าไก่หมวยนะคะสำหรับพระที่นั่งจักรีองค์กลางสำหรับชั้นกลางนะคะ เป็นท้องพระโรงหน้า ท้องพระโรงนี้เป็นห้องโถง ซึ่งเป็นทางผ่านไปยังส่วนอื่นของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ ทางด้านใต้ของท้องพระโรงมีพระทวารใหญ่เป็นทางเข้าสู่ท้องพระโรงกลางค่ะ ทางด้านตะวันออกมีอัฒจันทร์ขึ้นไปสู่มุขศาลและห้องรับแขกภายในพระที่นั่งองค์ตะวันตกค่ะ ทางด้านเหนือเป็นทางออกสู่มุขหน้าค่ะ มุกหน้านี้เป็นมุกที่ยื่นออกมาจากองค์พระที่นั่งองค์กลาง ทางด้านเหนือเป็นเสมือนชานหรืออัฒจันทร์ ทางด้านตะวันตกและทางด้านตะวันออกของมุกมีอัฒจันทร์ใหญ่เป็นทางลงสู่พื้นลานด้านหน้าพระที่นั่งค่ะ ทางด้านเหนือของมุกมีชานเล็กสร้างเป็นรูปโค้งเสี้ยวพระจันทร์ยื่นออกนอกองค์พระที่นั่งค่ะ ชานนี้เป็นชานสีหบัญชรสำหรับสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าเสด็จออกให้ประชาชนทูลละอองธุลีพระบาทในบางโอกาสค่ะ ท้องพระโรงหน้าแต่เดิมตกแต่งด้วยอาวุธโบราณ และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นการแขวนพระรูปเขียนของพระบรมราชวงศ์บางพระองค์ และในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นการแขวนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันค่ะ ต่อไปก็ขอส่งให้ไกด์ท่านต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไกด์เบนนะคะ ในส่วนของเราก็คือจะเป็นพระที่นั่งจักรีองค์ตะวันออกนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องรับแขก ห้องนี้เรียกกันตั้งแต่รัชกาลที่ห้าว่าห้องไปเวทนะคะ ด้านตะวันออกเพราะเมื่อครั้งที่ประทับณพระราชมณเฑียรหมู่พระที่นั่ง หรือมหาปราสาทนี้เสด็จออกรับแขกที่ไม่ได้เข้าเฝ้าค่ะ เป็นราชการที่ห้องนี้นะคะ ในปัจจุบันทรงใช้เป็นห้องรับรองพระราชอาคันตุกะชั้นสมเด็จนะคะ พระราชาธิบดีและพระราชวงศ์หรือพระราชอาคันตุกะชั้นประมุขของประเทศค่ะ ในโอกาสที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานพระราชทานเลี้ยงรับรองค่ะ ที่ผนังใต้ห้องนี้แขวนภาพเขียนสีน้ำมันขนาดใหญ่กว้าง สาม เมตรยาว สี่ เมตรค่ะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ ประทับร่วมกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราค่ะ บรมราชินีนาถนะคะ และสมเด็จพระบรมปิโยรสห้าพระองค์ค่ะ เป็นภาพที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ Professor เอดูวานโดเยลลี่ช่างเขียนชาวอิตาลีเขียนขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีค่ะ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ และส่วนนี้จะเป็นพระที่นั่งจักรีองค์ตะวันตกนะคะ เป็นห้องรับแขกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จัดเป็นออฟฟิศหลวงนะคะ และเคยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และพระเจ้าลูกยาเธอเสด็จออกทรงพระอักษรกับผู้ที่เป็นพระพระบรมวงศานุวงศ์หรือข้าทูลละอองธุลีพระบาทฝ่ายหน้าในห้องนี้นะคะ ตามหลักฐานที่ปรากฏสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต หรือสมเด็จพระปิตุลาการค่ะในรัชกาลปัจจุบัน และพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระกรมพระจันทบุรีนฤนาถพระอัยการในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลปัจจุบันนะคะ เมื่อครั้งที่ยังทรงพระเยาว์ก็ได้เสด็จมาทรงพระอักษรณห้องนี้ค่ะ โดยมีพระศรีสุนทรเป็นผู้ ถวายการการสอนและมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาราชา กรมพระยาราชานุภาพเป็นผู้กำกับค่ะ ในรัชกาลที่เจ็ดนะคะ โปรดเกล้าให้จัดห้องนี้เป็นห้องเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีและพระบรมราชินีนาถนะคะ ในส่วนผนังด้านใต้จะแขวนพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถนะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จิตรกรไทยเป็นผู้เขียนขึ้นค่ะ
ครับ ขอบคุณไกด์เบญจมาศและดิฉันนางสาวภักจิราแดงวิบูลย์หรือเรียกว่าไกด์ตาลก็ได้ครับ และโซนต่อไปของชั้นที่สองนะครับ คือมุขสันด้านตะวันออกนั่นเองครับ เป็นห้องโถงโดยปกติจะเป็นที่รับรองคณะทูตานุทูตก่อนจะนำเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสาตราตั้งบาท ภายในมุขสันแบ่งเป็นสองตอน ตอนในเป็นห้องรับรอง ตอนนอกเป็นเฉียงทางเดินต่อนั่นเองครับ และผนังของมุขสันตอนในนะครับ ประดับด้วยพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งแปดองค์นะครับ เป็นภาพเขียนสีน้ำมันฝีมือจิตรกรชาวต่างประเทศบ้าง และฝีมือจิตรกรชาวไทยบ้างนั่นเองครับ ครับ และโซนต่อมามุขสันด้านตะวันตกเป็นห้องโถงสำหรับรับรองแขกผู้มีเกียรติเป็นห้องที่มีขนาดและลักษณะเหมือนมุขสันด้านตะวันออกทุกประการครับ แต่ผนังประดับพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระอัครมเหสีในองค์สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้ารวมหกพระองค์นั่นเองครับ ครับ และชั้นต่อไปเป็นชั้นที่สามขอเชิญไกด์เนย เป็นผู้มาให้ข้อมูลครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ พระที่นั่งชั้นบนสุดนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมอัฐของพระมหากษัตริย์และพระมเหสีค่ะ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาค่ะ เป็นที่เสด็จออกให้คณะทูตานุทูตของข้าราชการชั้นสูงเข้าเฝ้าค่ะ หรือรับรองแขกผู้มีเกียรติค่ะ ภายในที่นั่งเป็นที่ประดิษฐานของพระที่นั่งพุทธานถมค่ะ ซึ่งเป็นพระราชอาราชาบัลลังก์ประจำพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ องค์พระที่นั่งนะคะก็จะทำด้วยไม้หุ้มเงินถมลงยาทาทองนะคะ ซึ่งเรียกว่าถมตะทองค่ะ นับได้ว่าเป็นเครื่องถมทองชิ้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ นะคะ แล้วก็โคมไฟแชนเดอเรียนะคะ ขนาดใหญ่ภายในพระที่นั่งนะคะ ที่จริงแล้วไม่ได้สั่งมาโดยตรงค่ะ แต่ว่าสมเด็จพระเจ้ายาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าช่วงบุญนาคนะคะ ได้สั่งมาที่บ้านของตนเอง แต่ปรากฏว่าโคมไฟนั้นค่ะมีขนาดใหญ่เกินไป ท่านจึงได้นำมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ ยังเป็นสถานที่แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ที่ได้มีการใช้ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่ากรมพระยาเทวาวงศ์วโรปการนะคะ ได้ทอดพระเนตรเห็นแสงไฟฟ้านั้นค่ะ ที่ทางประเทศตะวันตกค่ะ แล้วก็มีพระราชประสงค์ที่จะนำมาใช้ในประเทศไทยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีสีหบัญชรชั้นสามค่ะ มีพระบรมสารีริสลักษณ์นะคะ หรือว่าภาพวาดนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ห้าไว้อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็บริเวณโดยรอบด้านหน้านะคะ มีกระถางที่มีพระปรมาภิไธยย่อนะคะ หรือว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้า
ค่ะ และในส่วนของภายในพระที่นั่งนะคะ พระที่นั่งชั้นตะวันออก ชั้นบนเป็นหอประดิษฐานปูชนียวัตถุของพระมหากษัตริย์ค่ะ ค่ะ และพระที่นั่งตะวันตกนะคะ ชั้นบนเป็นหอประดิษฐานพระอัฐิของพระมเหสี และพระอัฐิของพระบรมราชวงศ์ในพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมาพระที่นั่งชั้นกลาง ชั้นบนเป็นหอพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ถึงรัชกาลที่แปดค่ะ และพระบรมอัฐิสมเด็จพระอัครมเหสี ในรัชกาลที่สี่ และรัชกาลที่ห้าค่ะ มีมุขเสด็จอยู่ที่พระทวารด้านหน้าด้วยค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นมุขสันด้านตะวันตกค่ะ ชั้นบนเป็นเฉลียงเชื่อมระหว่างพระที่นั่งกลางกับองค์ตะวันตกชั้นกลางค่ะ เป็นห้องโถง มีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระอัครมเหสีในรัชกาลต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นมุขสันดานพระตะวันออก ชั้นบนประดิษฐานพระบรมสารีริสลักษณ์ของรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่แปดค่ะ รวมทั้งพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องพระโรงกลางค่ะ ห้องพระโรงกว้าง สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร เพดานจะสูง สิบสี่ เมตรค่ะ และส่วนภายในนะคะ เป็นประดิษฐานเป็นพระที่นั่งพุทธาลทมค่ะ ซึ่งเป็นพระราชอาสน์ประจำพระที่นั่ง ซึ่งกางกั้นด้วยนพดลมหาศิวฉัตร ที่ใช้เป็นสถานที่สำหรับออกให้คณะทูนาทูตเฝ้า รวมทั้งถวายพระสารตาตั้ง และถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสสำคัญต่างๆด้วยค่ะ ในส่วนของภายในห้องพระโรงกลางนี้นะคะ ประดิษฐานพระราชบัลลังก์ประจำพระที่นั่งค่ะ ที่มีชื่อว่าพระที่นั่งพุทธาลทมค่ะ
ขอบคุณไกด์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ทำหน้าที่และได้นำพาลูกทัวร์ที่น่ารักมาจนถึงจุดๆนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอวิกาสิริเมฆานะคะ หรือว่าไกด์เอมี่ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะได้ไปรับชมความสวยงามรวมถึงข้อมูลต่างๆ ของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะจบทัวร์นี้กันไป เอมี่ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแห่งนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เริ่มแรกเมื่อก่อสร้างพระที่นั่งจักรีปราสาทแห่งนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งองค์ใหม่เป็นแบบตะวันตกค่ะ แต่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคได้กราบทูลขอให้สร้างเป็นทรงปราสาทนะคะ พระองค์ก็ได้อนุญาตค่ะ ก็จึงเปลี่ยนทรงหลังคานะคะ เป็นหลังคายอดปราสาทสามยอดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้เลยนะคะ โดยเรียงกันตามสถาปัตยกรรมไทยค่ะ และก็พระองค์นะคะยังพระราชทานนามว่าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือเจิมแสงชูโต ครั้นบรรดาศักดิ์เป็นสมื่นวัยวรนาถได้มีโอกาสเดินทางไปราชการที่ทวีปยุโรปนะคะ ได้เห็นการใช้ไฟฟ้าในประเทศต่างๆค่ะ จึงมีความคิดที่จะนำแสงสว่างนะคะ กลับมายังท้องพระโรงภายในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ แต่เดิมนะคะ การใช้แสงสว่างนะคะ เราก็ได้มาจากเทียนไขนะคะ ซึ่งเมื่อมีพิธีการนะคะ เราก็จะลำบากมากในการที่จะต้องจุดเทียนไขหลายร้อยเล่มค่ะ ถึงแม้ว่าต่อมานะคะ เราจะได้เปลี่ยนเป็นน้ำมันก๊าซแทนนะคะ แต่ก็มีปัญหาที่เราจะต้องคอยระวังไม่ให้ไฟแรงจนเกินไปจนเกิดไฟไหม้นะคะ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะคะ จึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลรัชกาลที่ห้าค่ะ แต่รัชกาลที่ห้ารับสั่งว่า หลังคาไฟตัด ข้าไม่เชื่อ ใช่แล้วค่ะ รัชกาลที่ห้านะคะ ยังไม่เชื่อถือไฟฟ้าในขณะนั้นนั่นเองค่ะ แต่เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะคะ ก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะ นำที่ดินของตนนะคะไปขายค่ะ โดยนำเงินที่ได้จากการขายที่ดินให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชเทวีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่ง หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ นำไปซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่องที่ประเทศอังกฤษค่ะ และวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้มีการจ่ายกระแสไฟฟ้า ภายในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการมีไฟฟ้าของไทยตั้งแต่บัดนั้นมาเลยค่ะ มีใครมีอะไรสงสัยอยากถามยกมือขึ้นถามได้เลยนะคะ ค่ะ ทางทัวร์ของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เลือกใช้บริการทัวร์ของเราในวันนี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางทัวร์ของเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสรับใช้ลูกทัวร์ทุกๆท่านอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ